สวัสดีค่ะเพื่อนๆสหธรรมิกและสัตตนังทั้งหลายนะคะ มาคลิปนี้จะให้ฟังตาแถ ว่าตาแถจะพร่ำอะไร ฟังก่อนนะคะ
ผิด ผ่านมา สองพันหกร้อย ปีก็ยังมี ผู้ประพฤติปฏิบัติในธรรมวินัยนี้เข้าใจผิด เห็นไหม ดังนั้นการเปิดธรรมเรื่องสัตว์เป็นเรื่องใหญ่ ก่อนมาศึกษาพุทธวจนะโยมเคยได้ยินบ้างไหมล่ะ ใครพูดเรื่องสัตว์ ใช่ไหม สัตว์ก็มองอ๋อเดรัจฉานหมูหมากาไก่นี่สัตว์ ถ้าว่าเราเป็นสัตว์นี่โกรธนะ อ่ะใช่ไหม เฮ้ยฉันมนุษย์ว่าฉันสัตว์แต่จริงโยมคือสัตว์
ขึงขังขึงขัง
เทวดาก็คือสัตว์เห็นไหม เพราะ คุณกำลังยึดติดขันธ์ห้า วิญญาเนโยฉันโทโยราโคยานันทิ ยาตัณหาตัตละสัตโตตัตละวิสัตโตตัสมาสัตโตติวุจติ ฉันทะอันใดราคะอันใดนันทิอันใดตัณหาใด ความพอใจอันใดความกำหนัดอันใด ความเพลินอันใดความอยากอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณ
ในพระสูตรบอกว่าที่มีอยู่ในรูปใช่ไหม ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณใช่ไหม คนนี้เอาไปบอกว่ามีอยู่ในวิญญาณตัวเดียว เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าสัตว์มาเกาะวิญญาณก่อน แล้วจึงมาเกาะรูป ฟังต่อฟังต่อได้มาคาดง้างทีหลัง
การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นน่ะถูกเรียกว่าผู้ยึดติด แล้วพระองค์ก็ไล่ไปทีละขันธ์เลย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรัสเหมือนเดิมเป๊ะ เห็นไหม ตรัสตั้งแต่รูป นะ ดึงคำว่ารูปออกใส่คำว่าเวทนาดึงคำว่าเวทนาออกใส่คำว่าสัญญา นะดึงคำว่าสัญญาออกใส่คำว่าวิญญาณ <coughs> ที่เหลือก็ โยฉันโทโยราโคยานอะไรเนี่ย เหมือนกันหมดเลย เนี่ย พยัญชนะใดคงเดิมพยัญชนะใดหายไปแล้วมีอะไรมาทดแทน นั่น <coughs> คนเดียวในโลกที่ทำแบบนี้ได้ คือพระพุทธเจ้า มันยากมากนะที่ดึงแค่หนึ่งพยัญชนะออกหยิบอันอื่นใส่ เนี่ย แล้วไม่มีการเผลอ ผ่านไปสิบปีพูดอีกทีก็เหมือนเดิม นะ ไม่ต้องสิบปีหรอกพวกเราเนี่ย นะ ถ่ายคลิปครั้งแรกแล้วอ้าวผิดเดี๋ยวถ่ายใหม่พูดซ้ำเหมือนเดิมเนี่ย โหไม่ได้ พูดยากมากการที่คนจะพูดซ้ำอย่างเดิมเนี่ยโยม นะ
แกออก acting
ทุกพยัญชนะอืม ไม่ง่าย ปฏิบัติไปแล้วไม่ใช่ได้จิตที่บริสุทธิ์กลับมาไม่มี จิตบริสุทธิ์จิตประภัสสรผ่องใสผ่องแผ้วจริงแต่ไม่ใช่อมตะ ไม่ใช่ความไม่ตาย พระเจ้าจึงตรัสเลยว่าจิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง จิตนี้เป็นสังคตะ เป็นธรรมที่ถูกปรุงแต่งได้ สังคตธรรม หรือสังคตะสังคตาธาตุ หรือสังคตธาตุ เป็นธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งได้ ปรุงแต่งได้ยังไงมันจะมีสามคุณสมบัติคือ เกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ เมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ แต่จะมีอีกธรรมชาติหนึ่งคืออสังขตาธาตุ หรืออสังขตธาตุ <coughs> หรืออสังขตธรรม นั้นคือ ไม่เกิด ไม่ปรากฏมีการเกิด เมื่อฟังนี้อุปาโทก็คืออุบัติ ปัญญายติแปลว่าปรากฏ อุปาโทปัญญายติเกิดปรากฏ ฝั่งนี้จะณอุปาโทปัญญายติไม่เกิดปรากฏ คือไม่เกิด ฝั่งนี้ วโยปัญญายติเสื่อมปรากฏ ฝั่งนี้พระเจ้าบอกว่าณวโยปัญญายติไม่เสื่อมปรากฏคือไม่เสื่อม ไม่เกิด เมื่อไม่เกิดจะเสื่อมได้ไหม ไม่ได้ เพราะกระดาษนี้ขาดได้เพราะมันมีกระดาษมาถ้าไม่มีกระดาษมีกระดาษขาดไหมไม่มี ดังนั้นเกิดจึงเป็นเหตุให้มีเสื่อมจริงไหม เมื่อณอุปาโทไม่เกิดณวโยมันต้องตามมาคือไม่เสื่อม เสื่อมมีไม่ได้ ดังนั้นความเสื่อมมีได้เพราะการเกิดจริงไหม การเกิดจึงเป็นธรรมอันเป็นเหตุ ให้ มีขึ้นซึ่ง ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ เพราะมีเกิดจึงมีเสื่อม แล้วเมื่อมีเสื่อมจะมีอะไร มีดับ
บ้านทำไมชอบแรด
ได้ยินไหมคะ จิตตังภาเวยังสังคตะเมตัง คือจะจะ คนที่อ่านบทพยัญชนะไม่รู้เรื่องอะนะ นะคะ เหมือนกับที่พระตถาคตพูดในคาถาธรรมบท ที่ตรัสว่า บิดาเอย พราหมณ์ฆ่าบิดามารดา ฆ่า ราชาทั้งสอง และก็แว่นแคว้นและนายเสมียนเสียได้ เป็นผู้ไม่มีทุกข์ไป พูดอย่างเงี้ย ถ้าคน ถ้าแมงโง่ฟังอะนะ แมงโง่ก็จะไปอย่างนี้ใช่ไหม ไปฆ่าบิดามารดา ใช่ไหมคะ เพราะไม่เข้าใจปริศนาธรรม เหมือนกันค่ะ เหมือนที่ฉันพูดมาแล้ว เหมือนคนที่ตัด หัวตัวเองตัดหางตัวเองนั่นแหละ พระที่ปฏิบัติผิด สงสัยไปอ่านมัง ไปอ่านชาดกเยอะ แล้วไปอ่านเจอมังคละชาดกเรื่องพระ มังคละพุทธเจ้าแล้วสมัยพระองค์เป็นโพธิสัตว์นะคะ ที่พูดถึงว่าพระองค์ก็เคยเสวยพระชาติเหมือนพระเวสสันดร ของพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเหมือนกัน นะคะ แล้วตรงนั้นมันจะมีบทว่าที่บอกว่าเราเอ่อ พระพระโพธิสัตว์ทั้งหลายมันก็ว่า ได้ก็จะจะพึงระลึกจะจะอยากทำทานนะนะ จะระลึกถึงทานที่เรื่องด้วยตนนะ ก็เลยจะส่วนใหญ่จะกล่าวเอ่อจะกล่าวว่า ไปอ่านมังคละชาดกแล้วกัน ว่าเราตัดศีรษะอันประดับประดาแล้ว ควักดวงตาที่หยอดแล้ว แล้วก็ เพิกหัวใจ อะไรแล้วนี่แหละ นี่แหละไปอ่านชาดก แล้วก็เลยไปตัดหัวตัวเองว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า ดิฉันเลยประมาณว่า คนที่จะตัดหัวถวายพระพุทธเจ้าเนี่ย ถ้าถ้ามีเหตุที่ต้องทำอะนะ ก็คิดว่าเป็นความคิดของเขามากกว่า แต่ถ้าให้ให้ดิฉัน ตีความอย่างนี้ก็สามารถตีความได้ ไม่ให้มันน่าสยดสยองค่ะค่ะ คือตัดศีรษะอันเครื่องประดับมีเครื่องประดับเสียแล้วเนี่ย ก็หมายถึงการถอดถอนตัวเองจากการเป็นมีผู้เป็นผู้มียศหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าเครื่องประดับบนหัวก็คือแสดงถึง ยศถึงอำนาจใช่ไหม ก็ละเสียแล้วอย่างเงี้ย อย่างควักดวงตาทั้งสองเสียแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับ ให้ทานลูกอย่างเงี้ย เห็นยักษ์กินลูกอยู่ ทั้งสองอยู่ปากแดงเหมือน แก่นจันทร์อยู่ ก็ไม่ได้เกิดความสะทกสะท้านก็เหมือน ลูกก็เหมือนแก้วตาดวงใจใช่ไหมคะ ก็เหมือนกับให้ให้ทานลูกเนี่ย คือควักดวงตาทิ้งอะ แต่ว่าในเรื่องพระโพธิสัตว์ก็มีที่ที่ว่าถวายดวงตา ว่าจะให้ทานดวงตาแก่พราหมณ์ คือท้าวสักกะปลอมก็มีอยู่ แล้วก็ เพิก เพิกคือควักหัวใจออกมานะ เหมือนกันก็เหมือนกับว่าให้ทาน เอ่อเมียพอเมียเนี่ยมเหสีเนี่ยก็เหมือนเป็นดวงใจใช่ไหม ก็ตีความไปอย่างเงี้ย ก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะมันไม่ละมันไม่ได้ละเอียดนี่ว่า มี พระโพธิสัตว์เคยตัดหัวตัวเองใช่ไหม ก็มีแต่ในวิกิพีเดีย ที่ไม่หาแหล่งข้อมูลมาไม่ได้ว่าใครไม่รู้ตัดหัวถวายนะ นะคะ แล้วมันก็ไม่มีแหล่งที่ข้อข้อมูลมา มันมันหาแหล่งข้อมูลไม่ได้ ก็เหมือนกับเขียนกันขึ้นเองเนี่ยค่ะ นะคะ นี่แหละคนที่อ่านพระไตรอ่านหนังสือแล้วไม่เข้าใจปริศนาธรรม หรือไม่เข้าใจบทพยัญชนะแห่งธรรมเนี่ย ก็จะบ้าๆบอๆไปแบบเนี้ย นะคะ เหมือนนายคนเนี้ย นะคะ ที่บอกไป พูดเรื่องนั่นแหละ สัตว์สัตว์สัตว์ ก็คือไปบอกว่ามีสิ่งสัตว์มาจาก นิพพานมายึดมามายึดขันธ์ดิฉันก็อธิบายไปแล้วไม่อยากอธิบายเพิ่มนะ แค่เอาคลิปมาให้ฟัง นะคะ แล้วก็ ไปโมเมเอาไปเข้าใจเอาว่าอสังขตะนี่คือสิ่งอะไรที่ไม่เกิดปรากฏ คือตัวเขาที่แสไปหาสัสสตทิฏฐิอยู่แล้วอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าหาตัวตนที่เป็นอมตะแล้วเพราะไม่เข้าใจคำว่าอมตะตาม ตามตามธรรมนะคะว่าคือความจริงแล้วคือเป็นเพียง ศัพท์บัญญัติเพื่อความ ที่ไม่มีอารมณ์อย่างอื่น ปรากฏขึ้นอีกแล้วนะคะ คือไม่มีอารมณ์อารมณ์ของความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นแล้วเมื่อไม่เป็นแล้วก็เลยไม่มีความเป็น ก็เลยไม่ต้องมี ความอะไรเกิดขึ้นมาอีกคือ ไม่มีความทุกข์ความอะไร ภาษายตนะมันก็เป็นเรื่องภาษายตนะของมัน นั่นแหละอรรถกถาอาจารย์ท่านถึงบอกว่า จิตพระอรหันต์ก็เป็นเพียงกริยาจิตไม่มีวิบาก คือมันไม่มีคำพูดนะนะ ท่านอธิบายอย่างนี้มันก็ถูกแล้ว นะคะ มันก็เป็นกริยาจิต แต่เพราะว่า ส่วนมากอรรถกถาหรือว่าใครๆนะก็ที่จะมาอธิบายธรรมเหล่านี้ อรรถกถาของอรรถกถาจารย์รุ่นหลังๆเนี่ย ก็ไม่มีคนที่จะแยบคายทางปฏิจจสมุปบาทหรือปฏิจจสมุปปนธรรม ก็จะอธิบายไม่ได้ว่ากริยาจิตที่ว่าจิต ตัง เนี่ยมัน ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปเนี่ยก็หมายถึงอสังขตะด้วยมันก็เกิดเหมือนกัน แล้วก็คำว่าจิตในในอสังขตะทั้งว่าจิตทั้งวิญญาณนั่นแหละ มันก็คือตัวเดียวกันก็มีทั้งนั้นจิตเป็นสังขตะและเป็นอสังขตะ ก็ คือนี่คือคำพระพุทธเจ้าแต่อรรถกถาจารย์รุ่นหลังๆนี่จะไม่เข้าใจจะไปแยกจิตแยกวิญญาณออกว่า วิญญาณไม่มีมีแต่จิตทั้งที่จิตกับวิญญาณมันคือตัวเดียวกันนี่มันเป็นเรื่องของ ภาษาแล้วก็มันก็มีคนโง่แล้วก็เราทำเนี่ยมันก็เข้าใจยากมันก็เลยตีความเพี้ยนกันมาเรื่อยๆนะคะอย่างในจิตตังภาเวยัง สังคตะเมตังเนี่ยดิฉันบอกแล้วใช่ไหมพวกคุณจำไว้ให้ดีๆนะ ว่าจิตดวงเนี้ยเป็นสังคตะจริง จิตดวงที่เป็นสติปัฏฐานเนี่ย ในธาตุวิภังคสูตรเนี่ยกำลังพูดถึงการทำสติปัฏฐานนะคะทำมรรค เหมือนพระธรรมทินนาพูดนั่นแหละค่ะว่า มรรคเนี่ยเป็นสังคตะ นะคะ มันก็เกิดแต่ขันธ์นี่แหละ แต่สภาวะ มันต่างกันน่ะ คือคนจะบอกว่าเอ้าสภาวะต่างกันคือสภาวะตรงเนี้ย เป็นของไม่เที่ยง สภาวะสังคอสังคตะเป็นของเที่ยงเหรอ หรือว่าสภาวะวิมุตทุกข์สภาวะอสังคตะเป็นสุขเหรอ นั่นพวกคุณคิดเอาเอง ดิฉันไม่เคยพูดมาตั้งแต่ไหนแต่ไรละนะคะ ว่าธรรมพระพุทธเจ้า มีลักษณะ ที่ต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงนะคะ แค่พูดเปรียบเทียบเฉยๆว่าเพราะว่ามันมีผู้เสวยคือมีผู้ทำอยู่ มีผู้เดินอยู่ แต่ถ้าเป็นอรหันต์เราก็ มันก็ว่าเขาก็รู้นั่นแหละว่ามันก็จะใช้บัญญัติอื่นไม่ได้ก็ต้องใช้บัญญัตินี้ว่ามีความต่างกัน แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ต่างกัน ในเมื่อไม่มีผู้แล้วธรรมชาติของมันก็เป็นปฏิจจสมุปปนธรรม คือธรรมสามประการอยู่อย่างนั้นนะคะ ดังนั้นคำว่าจิตตัง ภาเวยัง สังคตะเมตังในธาตุวิภังคสูตรนี่นะคะ พระพุทธเจ้าหมายถึงจิตที่จิตที่กำลังเดินมรรคนั่นแหละ แม้อยู่ในฌานเนวสัญญานาสัญญายตนะ จิตนี้ก็เป็นสังคตะอยู่ เพราะยังไม่หลุดพ้น นะคะ เข้าใจไหม ฉันบอกแล้วว่าอ่านธาตุวิภังคสูตรนะ ต้องอ่านทำความเข้าใจดีๆ เมื่อพระตถาคตตรัสถึงฌานสี่แล้วก็มาเปรียบเทียบว่าเป็นช่างทอง นั่นแหละฌานสี่จตุตถฌาน เพราะว่าการที่ช่างทองจะทำอะไรให้ ทำทองให้ได้ดีเนี่ย นะคะ อ่อนนุ่มเนี่ย เนี่ย นะคะ ก็มันมีสภาวะของมันเหมือนกับจิตของเราเนี่ย ที่อยู่จตุตถฌานเนี่ยพระตถาคตตรัสว่า เป็นจิตที่ควรแก่การงานจะบังคับ จะบังคับจะทำอะไรมันก็ได้อะไรเงี้ย จะแสดงฤทธิ์ก็ได้อย่างเงี้ย ควรแก่การงานที่จะทำฤทธิ์ทำ อะไรได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เหมือนช่างทองที่จะทำทอง เมื่อทองมัน ได้สภาวะที่เหมาะสมก็สามารถจะดัดเป็นนั่นเป็นนี่ได้ แล้วทีนี้ก็พูดถึงว่าเนี่ยจิตเนี่ยเป็น ที่เป็นอุเบกขาอย่างเงี้ย ถ้าผู้ปฏิบัติจะน้อมจิตไปในอากาสานัญจายตนะ จิตของเราก็จะเป็นอุเบกขาที่นับเนื่องด้วยอากาสานัญจายตนะ แล้วก็พูดไปพูดไปถึงเนวสัญญา แล้วก็กลับมาถึงอากาสานัญจามาย้อนพูดถึงเรื่องว่าจิตที่อยู่ในฌานอย่างเงี้ย ที่มีความยึดในฌานอย่างเงี้ยว่าตตทุปาทานังเนี่ย ใช่ไหมตทุปาทานังเนี่ย คือมีความยึดในฌานอย่างเงี้ยอยู่ จิตนี้ก็เป็นสังคตะ เพราะยังมีความยึดอยู่ นะคะ ยังไม่วิราคะ ดังนั้นแหละคำว่าจิตเป็นสังคตะ คำเดียวนี่แหละ ไม่ว่าสัตตนังหรือว่าหลายๆคน ก็จะตีความไม่ได้ก็จะคิดไปเอง เพราะ ไม่มีความแยบคายในบทพยัญชนะที่ตัวเองอ่าน นะคะ ก็ไปยึดถือว่าจิตเป็นสังคตะ ดังนั้นนิพพานไม่มีจิต ไม่ว่าสมัยไหนๆอ่ะ อรรถกถาจารย์รุ่นหลังๆที่มาตีความว่านี่แหละเพราะวิญญาณดับสนิทเนี่ยในเกวัตตสูตรเนี่ย แล้วพระพุทธทาสก็ไปตีความเอาไปขยายความต่อมันก็ท่านก็ขยายความไม่ผิดนะคะ บอกว่าคนคนพวกบางพวกก็อ่านเนี่ยนามและรูปดับสนิทไม่เหลือ แต่พอไปเจอบอกว่าจิตตังวิมุตตังเนี่ย แล้วก็จิตหลุดพ้นเนี่ยก็เลยงงเต็กกันไปใหญ่เลยกล่าวว่า อ๋อในอสังคตะไม่มีวิญญาณว่างั้น มีแต่จิตเพราะฉะนั้นจิตกับวิญญาณเลยคนละตัวกันเนี่ยก็เลยไปมั่วเอาเพราะพระสูตรนี่แหละ เพราะพระสูตรเป็นเหตุเพราะ บทพยัญชนะเนี่ยคนโง่มันเข้าใจไม่ได้ถ้าคนฉลาดในปฏิจจสมุปบาทแล้วนะคะ ในพระไตรปิฎกเนี่ย เขาจะไม่เขาจะไม่มานั่งวิปลาส แบบพวกนักอภิธรรมจอมปลอมหรือว่าสัตตนังหรือว่าใครต่อใครที่เถียงกันว่าในตกลงในอสังคตะมีวิญญาณไหมอสังคตะคือวิญญาณไหม หรือว่านิพพานคือวิญญาณไหม ถ้าคนที่รู้ธรรมเขาจะรู้ทันทีว่าวิญญาณังอนิทัสนัง ก็คือวิญญาณก็คือตัวนิพพานนิพพานก็คือวิญญาณ นะคะกริยาที่รู้แจ้งตรงนี้นะคะ ไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อเนี่ยอนิทัสนังแปลว่าสัมผัสไม่ได้เห็นไม่ได้ด้วยตาเนื้อแค่นั้นถ้าเห็นไม่ได้ด้วยตัวนะวิญญาณตัวนี้ก็คือสัมผัสได้ด้วยใจนั่นแหละ ใช่ไหม อืมมันก็คือเป็นธรรมอารมณ์ของมโน ใช่ไหมคะ ก็รู้โดยวิญญาณ ใช่ไหมคะดังนั้นวิญญาณังอนิทัสนังตัวนี้แหละแปลว่านิพพานนะคะแล้วทีเนี้ย จะเรียกว่ามันไม่จิตก็ได้มันชื่อจิตดังนั้นจิตตังวิมุตตัง วิรัตตังหรือว่าจิตตัง วุจติมุจติมุจติวิมุจติอะไรเนี่ย นะคะมันก็คือตัวเดียวกัน นะคะแต่เพราะเพราะบทพยัญชนะที่อยู่ในพระไตรปิฎกไง ที่คนพวกนี้ทำให้คนพวกนี้เนี่ยเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบงง นะคะก็เลยกลายเป็นว่าไม่จิต ในอสังคตะไม่มีจิตไอ้นี่ก็เหมือนกันจิตเป็นสังคตะ ดังนั้นในอสังคตะไม่มีจิตวิญญาณรู้นิพพานไม่ได้ เพราะจิตดับไปหมดแล้วเนี่ย ที่ในเกวัตตสุวนามและรูปดับสนิทไม่เหลือคือไม่รู้ว่า ฝั่งเนี้ยทั้งนั้นเลยมันไม่มีแล้ว มันก็เกิดฝั่งใหม่ขึ้นมานะคะถึงบอกว่านามและรูปดับสนิทไม่เหลือแล้วนามและรูปก็นามและรูปที่สหรคตด้วยอวิชชาตัณหาอุปทานที่ดิฉันอธิบายเรื่อง ปฏิจจสมุปปนธรรมที่อธิบายมาแล้วมาแล้วนั่นแหละค่ะ นะคะ นะ คือมันเป็นการทำงานที่เมื่อสิ้นแล้วก็ ก็สิ้นเลย จิตฝั่งนี้ก็เกิดขึ้นมาอีกก็แค่เนี้ย นะคะ แต่คนโง่มันเข้าใจไม่ได้อะค่ะแมงโง่มันเข้าใจไม่ได้ แล้วก็มันมีหลายคนนะคะแม้แต่ สาวกของมาทายมิกเนี่ยก็บอกว่าจิตเป็นสังคตะจิตเป็นสังคตะเพราะบทพยัญชนะบทนี้แหละ ในธาตุวิภังคสูตรนี่แหละ จิตตังภาเวยยังสังคตะเมตังพระสูตรนี้แหละแล้วก็ไม่อ่านให้หมดด้วยนะพระบาลีมายกมาพูดแต่คำเดียวเนี่ย นะคะมาอ้างอิงแต่คำเดียวนะคะสัตตนังจะเป็นอย่างเงี้ย นะคะบทพยัญชนะประโยค ทั้งประโยคเนี่ย มันยกมาพูดคำเดียว นะคะมันยกมาพูดครึ่งไม่ถึงครึ่งด้วย นะคะ นะ ที่บอกว่าตถุปาทานังจิตที่ยึดอยู่เนี่ยในอากาสานัญจาหรือว่าในฌานเนี่ยเนี่ยเนี่ยจิตเนี้ยเป็นสังคตะ นะคะ แค่เนี้ยมันเข้าใจไม่ได้มันไปยกมาพูดอันเดียว จิตนี้เป็นสังคตะ แค่เนี้ยก็เลยกลายเป็นว่าในนิพพานไม่มี ไม่มีอะไรเลยคนนี้เลยบ้า บ้าแบบนี้แหละค่ะบ้ากัน คนที่ไม่รู้ทำ ไม่บ้าอย่างหนึ่งก็บ้าอย่างหนึ่งสัตตนังก็บ้าอย่างหนึ่งบ้าเอาสัตว์เอานิพพานว่ามาเป็นสัตว์ คนที่ ไม่ใช่สัตตนังก็บ้าว่านิพพานไม่มีวิญญาณมีแต่จิต นะคะ นะเอาแล้วจิตเกิดขึ้นมาเดี่ยวๆเหรอ นี่แหละค่ะก็บอกในสมุทยสูตร จิตดับเพราะนามรูปดับ แล้วมึงมาอยู่ในอสังขตะมีจิตได้อะ มีจิตได้แต่ไม่ให้มีนามรูปอ่ะ เข้าใจไหมคะดังนั้นคนพวกนี้ก็เลยพูดอะไรขัดพระสูตรไปหมดเลย นะคะจิตเลย ศาสนา เอ่อเซนใช่ไหมเซนนิกายเซน มหายานนี่แหละยิ่งไปใหญ่เลยจิตเป็นอมตะเลยทีเนี้ย นะคะ มันมีเยอะพวกว่าพระวชีบุตรที่แยกไปนะที่เข้าใจว่ามีตัว เหมือนเนี่ยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้ตะแถเนี่ยเจ้าพ่อสัตตนังเนี่ย พูดพูดลักษณะเดียวกันกับพวก ไสวะเลยใช่ไหม พวกพวกพราหมณ์นะ แล้วพูดแบบเดียวกันกับพวกพระวชีบุตรเลยที่บอกมีตน มีตนชั่วคราวแล้วมีตนมีตนเล็กแล้วมีตนใหญ่เพราะบทอะไรบทธรรมแห่งอะไรที่เขาวิปลาส พ่อบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ใช้ตนเป็นเกาะใช้ตนเป็นที่พึ่ง พระวัชชีบุตรก็เลยบอกว่า มีตนเล็กและตนใหญ่มีตนปลอมและตนจริง เนี่ยเหมือนสัต สัตตนังเลยมีตัวตนชั่วคราวและมีตัวตนแท้ถาวร อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นที่บทพยัญชนะดิฉันเลยยังอยากจะมาพูดถึงบทพยัญชนะ เรื่องสัตตสูตรไม่ต้องพูดถึงหรอกที่มันพร่ำบาลีมาทั้งหมดนะไม่มีตัวไหนคำว่าสัตตนังเลยมีแต่คำว่าโยฉันโทโยราโคยานันทิยาตัณหา อ่า สัตระเอตระ ตตระสัตโตใช่ไหมที่มันพร่ำเมื่อกี้จำไม่ได้หมดบาลี ก็คือพูดถึง ฉันทะราคะนันทิตัณหาที่มีอยู่ในรูปแต่มันไปบอกว่ามีแต่ในวิญญาณ เนี่ยมันมันเปลี่ยนบทพยัญชนะของพระพุทธเจ้า นะคะ เอาคลิปมาให้ฟังแค่นี้เดี๋ยวออกจะออกมาพูดถึงคลิป คลิปนั้น เออเดี๋ยวจะเอาคลิปต่อไปมาพูดเรื่องที่มันบอกว่า โสดาบันเกิดแปดคราว แล้วอะไรอีกนะที่มันพูด โสดาบันเกิดแปดคราว และอะไรอีก เกิดแปดคราว แล้วอะไรอีกนะ เดี๋ยวดิฉันจะไปดูให้ เดี๋ยวเอาคลิปนั้นมาให้ ให้ฟังแล้วดิฉันตลกมาก แล้วเราจะเอาคลิปที่เราพูดค้างไว้เรื่องภพมาพูดของมัน นะคะ เราจะพูดเรื่องภวตัณหาวิภวตัณหาวิภวตัณหา อีกต่อไป ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจ สวัสดีค่ะ